คราวนี้เรามาดูนะคะว่าเราจะจองโรงแรมในเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันทำอย่างไรนะคะ จะมีเมนูนะคะ เลื่อนลงมาจนเจอคำว่าช่องทางการจองโรงแรมค่ะ เราก็คลิกคำว่าค้นหาโรงแรมนะคะ เป็นการจองโรงแรมโดยตรงเลย ถ้าคนกรุงเทพก็ต้องไปที่ต่างจังหวัดนะคะ เราจะเลือกจังหวัดคนละจังหวัดกับทะเบียนบ้านนะคะ สมมุติเราเลือกว่า จังหวัด ชลบุรีนะคะ แล้วก็ค้นหาเช่นเราต้องการโรงแรม Grand Center Point เราก็สามารถคีย์เข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นโรงแรมขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็กดเข้าไปจองได้เลยค่ะ ตามขั้นตอน บางที่ก็ให้จองกับโรงแรมโดยตรง บางที่ก็จะให้จองกับตัวแทนนะคะ เช่น Agoda ค่ะ เลือกเช็คอินนะคะ วันที่เท่าไหร่ อันนี้เลือกวันที่ 4 นะคะ 1 คืน ค้นหาห้องพัก เราจะเอา Superior Sea View เลือกจำนวนห้อง 1 ห้อง คลิกคำว่าถัดไปนะคะ เขาจะขึ้นมาเลยว่ารัฐจ่าย 40% แต่ไม่เกิน 3,000 บาท รวมจ่ายเองทั้งหมด 60% 2,280 นะคะ ราคาเต็ม 3,800 เหลือ 2,280 บาทค่ะ กรอกข้อมูลตามที่ลงทะเบียนสิทธิ์นะคะ ก็ใส่ชื่อที่เราลงทะเบียนสิทธิ์ลงไปนะคะ นามสกุล ข้อมูลคีย์ให้ถูกต้องนะคะ เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบแล้วก็ใช้สิทธิ์ค่ะ แล้วก็คีย์เลขที่บัตรประชาชนนะคะ เบอร์โทรศัพท์ อีเมลนะคะ ได้อ่านข้อกำหนดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รอ ว่าเราจะจองห้องพักได้เรียบร้อยไหม ถ้าจองห้องพักเรียบร้อยเขาก็จะติดต่อเราเป็นการ confirm กลับมานะคะ เห็นไหมคะ เขาจะขึ้นคำว่าเลือกวันเข้าพักและจำนวนห้องพักเรียบร้อย มีติ๊กถูกนะคะ กรอกข้อมูลผู้ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันมีติ๊กถูก จองห้องพักสำเร็จมีติ๊กถูกนะคะ แล้วก็ให้เราบันทึกข้อมูลสำรองห้องพักเอาไว้นะคะ ชื่อโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยา เลขที่สำรองห้องพักอันนี้แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ เพื่อใช้ตอนเช็คอินโรงแรมค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เราจองห้องพักเรียบร้อย ได้ส่วนลด 60% เรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เรามาดูแอปเป๋าตังนะคะ เขาจะให้ใส่รหัสพิน 6 หลักนะคะ เราก็ใส่รหัสพิน 6 หลัก จากนั้นก็จะขึ้นหน้าจอเลือกบริการนะคะ เราคลิกเข้าไปที่ G Wallet ค่ะ ก็จะขึ้นชื่อขึ้นมานะคะ ก็มาเลือก ตรงเราเที่ยวด้วยกันสิทธิรับเงินสนับสนุนค่าที่พัก 40% และคูปองอาหารท่องเที่ยว ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการจ่ายเงินเข้าแอปเป๋าตังค่ะ เราก็เลือกสถานที่ที่เราจองเอาไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบ รอการชำระเงิน ขึ้นยอดนะคะ เรากดคลิกคำว่ายืนยันการชำระเงินนะคะ เขาก็จะขึ้นข้อมูลที่เราจองเอาไว้นะคะ เราก็ตรวจสอบให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดคำว่ายืนยันค่ะ เขาก็จะให้กรอกบัตรเครดิตวันเดือน ปีที่หมดอายุยอด 3 ตัวหลังบัตร ค่ะ อีเมลนะคะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ เราทำขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยก็จะมีรหัส OTP ไปที่บัตรเครดิต แล้วก็เอามากรอกในแอปนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการจ่ายเงินเข้าแอปเป๋าตังค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะขึ้นมาเรียบร้อยว่าเราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ Transaction is successful นะคะ มีเลขที่ invoice นะคะ เราก็แคปหน้าจอนี้เอาไว้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ค่ะ ขึ้นมาว่ารายการสำเร็จนะคะ เราก็แคปหน้าจอเอาไว้เป็นหลักฐาน เพื่อไปเช็คอินที่โรงแรมค่ะ